จำได้ไหมตอนนั้นที่นุ้ยเคยเราคุยเรื่องราวของน้องไข่ตุ๋น
อืม
ค่ะ
ที่ออกข่าวโด่งดังหนังสือพิมพ์ซินหัวของประเทศจีนเนี่ยมีการนำเสนอเรื่องราวของน้องว่าน้องเนี่ยร้องเพลงเพราะมาก
เออ
อืม
เสียงเหมือนเติ้ลลี่จวินมากเลย
ใช่ไหมร้องเพลงจีน
เออ
ใช่ร้องชัด
อา
ค่ะเออแล้วก็แบบแม่ๆชาวจีนอู้อยากเจอตัวจริงแล้วบินมาไทยมาเจอตัวอะไรอย่างเงี้ยเออ
ด้วยอย่างนี้แล้ว ถูก ต้องมาเจอแล้ววันนั้นนุ้ยก็บอกว่าเอ้ยเชียงใหม่ก็แค่หน้าปากซอย
ใช่เราก็เลยบอกไว้
เออวันนั้นสัญญาไว้เออ
ใช่
ว่าต้องพามา
และมาแล้ว
โอ้
ว้า
อยู่ตรงนี้แล้วแต่ว่าก่อนที่จะไปเจอน้องเดี๋ยวเราให้ชมภาพ
ว
ครับ
ค่ะ
ที่น้องร้องเพลงจีนเพราะๆ
อ
อาๆ
กันก่อนนะคะ
า
ๆ
ที่เป็นไวรัลไปชมกันค่ะ
ค่ะ
โอ้โ
โอ๊ยแค่นี้ก็
โอ้โหเป็นไง
ฮ
เคลิ้มแล้วอะ
เคลิ้มแล้วใช่ไหมคะเจอ
เออ
ครับ
ตัวจริงเลยดีกว่านะคะน้องไข่ตุ๋นยานรินทร์ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
สวัสดีคร
บสวัสดีครับลูกั
บ
บ
เชิญเลยครับ
นี่ไงวันนี้มาตีแม่ลูกมา
อุ๊ยแม่ลูกผูกจิตของจริง
เออ
ได้เลยอ่ะ
แต่งตัวเหมือนกัน
นั่งลูกนั่งนั่งนั่ง
ได้อยู่นะอาเชิญครับลูก
น้องไข่ตุ๋นถาม feedback เลยดีกว่าหลังจากที่คลิปเมื่อสักครู่นี้เนาะคือถูกเผยแพร่ไป
อา
มีแฟนคลับชาวจีนเพิ่มขึ้น โด่งดังที่จีนเลยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็หลังจากที่คลิปนี้ออกไปนะครับก็
ครับ
มีคนจีนเข้ามาติดตามเยอะมากๆ แล้วก็มี
อืม
คนจีนบางท่านก็บินตรงมาจากจีนเพื่อมาดูผมร้องเพลงเลย
เหรอ
บางคนก็คอมเมนต์ว่าเสียงเหมือนเติ้งลี่จวินมาก บางคนก็อยากร้องด้วยก็ขอขึ้นมาร้องเพลงด้วย
อ๋
ฮะ
เหรออ๋อ
ครับ
มาร้องกับหนูเลย
อ
ใช
คือเราร้องเพล่งเปิดหมวกอยู่แล้วใครจะมาแจมก็ได้อย่างเงี้ยหรือหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยดีจังเลยอ่ะแล้วทำไมถึงเลือกร้องเพลงจีนคะ
อ๋อ
คือผมปกติผมร้องเพลงเปิดหมวกผมก็จะร้องเป็นเพลงไทยเพลง
อืม
ครับ
สตริงครับแต่ว่าด้วยความที่เชียงใหม่เป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวจีนค่อนข้าง
อ๋อ
อ
เยอะ
ครับ
ผมก็เลยอยากจะร้องเพลงจีนให้ได้หลายๆแนวก็เลยกลับไปฝึกเพลงจีนครับ
า ว้าวตอนนั้นรู้ตัวไหมว่าเราร้องเพลงจีนแล้วเราจะดังมีคนมาถ่ายมีคนไปลงมีสำนักข่าวไปทำอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็ตอนนั้นก็ฝึกเล่นๆครับฝึกไว้เปิดหมวกแต่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้ออกข่าวครับ
ใครเป็นคนเลือกเพลงให้คะในแต่ละครั้งที่เราแบบ
เออ
ก็
ร้อง
จะเป็นคุณพ่อครับ
อ๋อ
คุณพ่อ
อืม
หรือคุณพ่อเห็นแววเนื้อเสียงของเราเหมือนคุณต้นลี่จวินหรือเปล่างี้
เออคุณพ่อเคยบอกไหม
ว่าแบบเอาแหละทางนี้
คุณพ่อคือคุณพ่อชอบฟังเพลงจีนของเติ้งลี่จีนแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ด้วยความที่อยากจะให้ผมร้องเพลงนี้ด้วยก็เลยให้ผมไปฝึกครับ
ค่ะ
แล้วคุณพ่อร้องเพลงด้วยไหมฮะคุณพ่อสอนเองเลยไหมหรือยังไงฮะ
ใช่ คุณพ่อก็ส่วนมากก็จะให้โจทย์เพลงมาแล้วก็ให้ผมไปแกะเอง
คือคุณพ่อเป็นคนในแวดวงดนตรีอย่างนี้ไหมคะ
ดนตรีไหม
ไม่
ไม่เลย
ครับ
อ้าว
เหรอฮะ
แล้วเราได้มาจากใครอะการร้องเพลงเพราะ
ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ใช่
พรสวรรค์นี้ยังไม่รู้ว่ามาจากไหนหมายถึงว่าพ่ออยากฟังเพลงจีนเพลงไหนก็ไข่ตุ๋นพออยากฟังเพลง
เฮ้ย
ใช
นี้แล้วหนูก็ไปแกะเนื้อ
จริงเห่รอ
ใช่ครับ
เอา
แล้วที่ร้องเพลงจีนเก่งเพราะว่าเราเรียนภาษาจีนด้วยปะ
ก็ผมเรียนอยู่ที่ช่องฟ้าซินเซิงวานิชบำรุงเชียงใหม่ก็เป็นโรงเรียนจีนครับ
ครับ
อ๋
โรงเรียนสอนจีน
ก็เลยการออกเสียงก็เลยจะชัดเจนอย่างนี้ใช่ไหม
อ อืมอืมอืม
ใช่ครับ
อย่างแบบว่าพวกแฟนคลับแม่ๆทางจีนเขามาหาก็สามารถสื่อสารภาษาจีนกันได้เลยไหมคะ
อืม เหรอ
ก็พอพูดได้อยู่
อ๋อ
หรอ
ครับ
เขาบอกเราว่าไงบ้าง
ก็เขาก็บอกว่าคุณร้องเพลงเพราะมากบางคนก็บอกว่าเหมือนเติ้งลู่จินเลยหรือว่า
อ่
อ๋อ
บางครั้งผมร้องเพลงไทยอยู่ก็จะมีคนจีนเขามาบอกคุณพ่อว่าขอเพลงเติ้งลู่จินได้ไหม
า อ๋
เออเหรอ
อะไรอย่างนี้ครับ
หรอ
เออ
เราขอติ๊บเป็นภาษาจีนเราจะพูดยังไงคะ
อ
<laughs> เคยไหมเคย
น้องเขาไม่ได้เห็นแก่เงินไง
อ๋อขอโทษ
<laughs>
ให้ทักทายดีกว่า
เออทักทายแฟนคลับหน่อย
ทักทายเผื่อนี่แฟนคลับชาวจีนแม่แม่พ่อพ่อนี่ดูอยู่
เออเออ
บอกว่าเนี่ยผมชื่อไข่ตุ๋นครับนี่
อันไหนลองทักทายหน่อยฮะ
ก็你好，我叫王金堂，我是中华新生华丽学校的学生
แปลว่า
วิ
ก็สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายยนรินทร์ อื้อตระกูลชัยตอนนี้เรียนอยู่โรงเรียนช่องฟ้าเซนเซิงวานิชบำรุงจังหวัดเชียงใหม่
อ๋
โอ
ครับ
นี่ฟังออกคำเดียวนี่ฮาวฟังออกคำเดียวเลยลูก
้
อ
<laughs>
นอกนั้นก็คือเป็นว่าชื่อชี่ชื่อ
เออ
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 เออเออ
อุ้ยแต่สำเนียงชัดมาก
เนาะ
ใช่ใช่
เลยอ่ะ ส่วนใหญ่คำชมที่แบบมาเป็นภาษาจีนที่เราได้ยินบ่อยที่สุด แม่แม่พ่อพ่อจะพูดว่าอะไรคะ
你唱歌很好听ครับ
หนีช่างเกอ
เหินห่าวเหินห่าวคือดีมาก
很好
อ่
ใช่ครับ
แต่อันอื่นล่ะฮะ
า
你
ผมก็ได้บางคำ
唱歌很好听นะครับก็แปลว่าคุณร้องเพลงเพราะมาก
อ๋อ
หนีช่างเกอเฮิร์นเฮาจริงอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่า
เห็นบอกว่าปกติเราร้องเพลงเนาะเปิดหมวกใช่ไหมคะก็จะแล้วแต่ว่าใครจะให้น้ำใจอะไรยังไงเท่าไหร่
เออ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 
ครับ
รู้สึกว่า ตอนนี้ยอดเงินเพิ่มขึ้น
ใช่ครับก็เพิ่มขึ้น
จากเดิมเท่าไหร่ครับ
จากประมาณหลักพันก็ตอนนี้ก็บางครั้งก็ขึ้นไปหลักหมื่นบ้าง
ต่อวันเหรอลูก
ใช่
ไป
กี่ชั่วโมงครับ
ว้าว
ประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับ
ไป
เฮ้ย
2-3 ชั่วโมงนะ
ไปเดี๋ยวนี้
ไปไหนฮะ
กับเพลงนี้เลยพระจันทร์แทนใจของฉันเอาออฟ
<laughs> แม่
ไปหัดเพลงนี้
โอ้โห
โอ
สุด
้
โหสุดยอด
ยอดอ่ะ
แล้วพอได้กลับไปเป็นพันเป็นหมื่นคุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างฮะ
เป็นค่าขนมเลยอ่ะ
ก็คุณพ่อคุณแม่ก็ดีใจแล้วก็ผมก็ดีใจเหมือนกันที่ได้แบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่
เออ
เนอะเราก็เก็บไว้เป็นแบบค่าขนมค่าเทอมของตัวเองใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับในไข่ตุ๋นมาแล้วจะไม่ฟังเสียงเนี่ยเป็นไปไม่ได้เนาะ
เนาะ
โอเคงั้นขอฟังเทียนหมีมี่แล้วกันนะ
ได้ครับ
นี่เอาไมค์ไว้ก่อนเลย อ้าว music มาเลยค่ะ
甜蜜蜜，你笑得甜蜜蜜，好像花儿开在春风里，开在春风里。在哪里，在哪里见过你？你的笑容这样熟悉，我一直甜不起。啊，在梦里，梦里，梦里见过你，甜蜜笑得多甜蜜，是你，是你，梦见的就是你。
เฮ้ย
เดี๋ยวขอดู
ตอนท้ายคือเอาดนตรีลงเพื่อจะขอฟัง
ไมค์หน่อย
เดี๋ยว
ลิปซิงค์หรือเปล่า
ลิปซิงเปล่า
โอ้โห
ไม่ได้
ขนลุก
ดนตรีมา
เรียนมา
เปิดเทปหรือเปล่า เดี๋ยว <laughs>
ทางโน้นดีกว่า
แหม เมื่อกี้ร้องสดใช่ไหมตกลง
เฮ้ย
นั่งสดครับ
โอ้โห
ฮัลโหล
เหมือนเปิดแผ่นเนาะ
เฮ้ยเหมือนเอ้ย
เหมือนเปิดแผ่นจริง
ใช่แล้วเป็นคนฟังเติ้ลลี่จวินเหมือนกัน
เออ
คือขึ้นมาก็คือแบบ
เป๊ะนะ
เป๊ะเลยเนื้อเสียงแบบ
งั้น
ใสมากเลย
เอางี้ขอท่อนหนึ่งแบบไม่มีดนตรี
ได้ครับ
พี่ขอ
<laughs> เราเริ่มขอกันเยอะนะ
ดวงจันทร์แทนใจของฉัน
ได้ได้ครับ
เพลงพี่ชอบเพลงนี้
ได้ครับ
เอาไหมนะเอาไหม
ขอท่อนหนึ่ง
你问我爱你有多深，我爱你有几分？
คุณพระ
สุดยอด
ถ้าอยากรู้ว่าไม่ไม่ได้เป็นไมลิปซิงค์มาค่ะ
เออ
我的心不赢
เออ
<laughs> โอเคโอเคเชื่อแล้วเชื่อ
我的爱
เข้าใจแล้วว่ามันต่างกัน
แล้วเชื่อแล้ว
เฮ้ย
เชื่อแล้ว
จริง
<laughs> มีอีกเพลงหนึ่ง
ๆค่ะ
คุณผู้ชมขอมาเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
ได้ครับ
ได้ไหมฮะเอาได้เอาจัดไป
ได้ครับ เฮ้ย
龙帮
แทนแทนแทน
龙楼，
แทนแทนแทน
马里偷偷讲谁永不休，偷着流世间事，万众通偷人面笑楼。
ขออะไรก็ได้หมดเลย
หุยสุดยอดเลยยา
เสียงดีมากฮะ
โอ้
โอ
อันนี้มาแนวเพลงจีนแต่จริงๆเนี่ยจุดเริ่มต้นของการร้องเพลงคือชอบพี่ก๊อตใช่ไหมครับ
เยี่ยม้เยี่ยม ค่ะ
ใช่ครับ
เพลงลูกทุ่งเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อเหรอยังไงบ้าง
เอามันยังไงล่ะ
ก็ตอนเด็กๆคุณพ่อชอบเปิดเพลงพี่กรณ์ให้ผมฟังแล้วก็ตอนนั้นผมก็เริ่มตั้งแต่2 ขวบยังพูดไม่ชัดเลย
ฮะ
2 ขวบ
<laughs> ตั้งแต่เล็กๆเลยเนาะ
ใช่ครับก็
เออ
ฟังร้องตามแล้ว
ครับ
ผมก็ชื่นชอบ พี่ก๊อตมากเป็นไอดอลมากๆเลย
อ่า
อ๋
ครับเป็นไอดอลของผมเลยเพราะ
ค่ะ
อ
ว่าพี่ก๊อตก็เก่งหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องเต้นการ
ครับ
อ่า
ร้องเพลงหลายๆแนวครับ
เวลา performance พี่ก๊อฟก็แบบ
ใช่ครับ
เป๊ะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ที่ชอบที่สุดของพี่ก๊อตนี่เพลงอะไรครับ
มีไหม
เพลงเป็นเพลงแรกที่ผมเริ่มร้องเลยคือ
อืม
อ๋อ
เพลงใจสารภาพกับแด่แม่ครับ
ขอสักหนึ่งเพลง
ขอสักหนึ่งท่อนหนึ่งท่อนหนึ่งท่อน
อ่ะหนึ่งท่อนหนึ่งท่อน
หนึ่งท่อนหนึ่งท่อน
ไม่อยู่ข้างๆ
แม่มีพระคุณอุ่นในหัวใจ โลกนี้ไม่มีแล้วใคร เหมือนดัง แม่
โอ้โห
ความรักใครไหนที่ว่าแน่ ยังไม่เที่ยงแท้ รักของแม่เสมือนทอง
เอาอีกเอาอีกเนี่ยเหมือนเวลาไปดูคอนเสิร์ตอะ
ได้ทุกแนว ได้ทุกแนวเลย
เนาะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีกเอาเพลงนี้ดีกว่า
<laughs> เวลาไม่พอแล้วแน่ๆอะเออ
เพลง ที่ใครนะคุณยายใช่ไหม คุณยายหรือคุณย่านะ
ค่ะ
คุณย่าครับ
คุณย่าที่ให้เราร้องใน The Golden Song Season 5 สักหนึ่งท่อน
ใช่ครับ ครับ แวว ยินแต่เสียง น้ำหลากมาเสมือนยิ่งพาน้ำตาข้าหลัง ทารารักเอ่ยรักเคยฝากฝัง ท่ามกลางฟ้าเดือนสะพรั่งรักกลับอ้างว้างในคืนเดือนเพ็ญ
โอ้โหสุดยอด
เพลงนี้พิเศษยังไงครับ
ครับ
ก็เพลงนี้เป็นเพลงที่ผมร้องให้กับคุณย่า
ค่ะ
ฮะ
ครับก็คุณย่าอยากให้ผมร้องเพลงนี้มากและตอนนั้นก็เป็นช่วงที่ผมประกวดรายการ The Golden Song
อ๋อ
แล้วผมก็เอาเพลงนี้ไปร้องแต่เสียดายที่คุณย่าท่านไม่ได้ฟังท่านเสียชีวิตก่อน
คือคุณย่าอยากฟังน้องไข่ตุ๋นร้องเพลง
อืม
ใช่
นี้ในเวที The Golden Song Season
ใช่
อืม
5 แต่
ครับ
อืม
ก็ ได้ยินแต่เสียงหลานแต่อาจจะไม่ได้มีโอกาสได้เห็นในจอทีวี
ใช่
อืม
ใช่ไหมน้องไข่ตุ๋นผูกพันกับคุณย่ามากเลยใช่ไหมลูก
มากครับก็ตั้งแต่เด็กเลยคุณย่าก็จะเป็นคนที่พาผมไปเที่ยวพา
อือฮึ
อืม
ผมไป เป็นคนที่ทำให้ผมมีความสุขได้ตลอดเวลาเลย
เหรอลูกน่ารักเนาะ
อืม น่ารักมาก
เห็นในรูปเนี่ยก็คือมีรางวัลเยอะมากเลยนะไปฝากคุณย่าประกวดตั้งแต่กี่ขวบครับ
ใช่ ครับ ผมเริ่มประกวดตั้งแต่5ขวบครับ
หา
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้12ครับ
12ขวบ
เจนเวทีเลยเนาะ
รางวัลที่ได้มานี่เต็มบ้านหรือยังฮะตอนนี้กี่ถ้วยแล้วฮะ
ก็เยอะอยู่ครับ
ได้รางวัลพระราชทานก็เยอะด้วยถูกไหมครับ
<laughs>
ครับก็ได้พระราชทานจากรัชกาลที่10เป็นเพลงพระราชนิพนธ์นะครับก็1ถ้วยแล้วก็ของสมเด็จพระกนิษฐาอีก1 ถ้วย
ค่ะ
นี
ครับ
น่
ตอนี่นั้นใช่ไหมฮะ
นี่รางวัล
โอ้ตอนนั้นกี่ขวบครับ
ใช่ครับ น่าจะ11ครับ10
อ๋อเร็วๆนี้
ปีที่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ตั้งเป้าในเส้นทางสายดนตรีของตัวเองไว้ยังไงบ้างอะครับไข่ตุ๋น
ก็โตขึ้นอยากเป็นศิลปินครับอยากให้มีคนรู้จักมากขึ้น
ครับ อือฮึ
แล้วก็อยากโด่งดังด้วยครับ
ตอนนี้หนูเป็นแล้วห่นูคือศิลปิน
นี
จริงใช่
แล้ว
นะ
ในความรู้สึกนะ
จริงค่ะแล้ว เราจะได้เห็นผลงานน้องเมื่อไหร่ล่ะลูก
ก็น่าจะอีกแป๊บหนึ่งครับก็น่าจะได้เห็นอยู่
อ่าเหรอเร็วๆนี้ใช่ไหม
ครับ
ไม่นานเกินรอแล้วถ้าเกิดพูดถึงแนวเพลงที่น้องอยากร้องนี่ในอนาคตที่พี่จะติดตามผลงานนี่เป็นแนวไหน
ก็น่าจะเป็นเพลงลูกทุ่งร่วมสมัยครับ
อื
อยากติดตามน้องไข่ตุ๋นติดตามได้ที่ไหนครับ
ม
ก็ตอนนี้มี Facebook นะครับไข่ตุ๋นนะครับยานารินครับ
นี่ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้เลยนะครับ
ใช่ ติดตามได้ทุกผลงานนั่นเองนะคะวันนี้ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
น้องไข่ตุ๋นด้วยคร
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ับั
บ
ค่ะ
เก่งมากครับ
ค่ะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.